กราบสวัสดีเพื่อนๆพี่ๆน้องทุกท่านนะยินดีต้อนรับสู่ช่องตัวเกมก็อยู่ผมนะเกมใหม่นะมาแล้วนะก็งานดีมากนะก่อนจะไปเล่นเกมใครมองหาร้านเติมเกมสะดวกปลอดภัยแนะนำร้าน Top Up นะเติมเกมเติมถูกเติมไวเติมปลอดภัยต้อง Top Up มีทุกเกมให้ท่านเลือกเติมนะโดยเฉพาะ Black Clover รับเติมทุกแพ็คเลยนะยิ่งเติมเยอะยิ่งถูกนะครับผมไลน์แอดเฟซบุ๊กเว็บไซต์ตามนี้เลยฮะทักมาเลยที่เพจนะฮะจะมีแอดมินบริการนะฮะเติมเกมเติมถูกเติมไวเติมปลอดภัยต้อง Over Top Up นะครับผม มาลุย งานค่อนข้างจะดีมากเกมนี้ มีเอกลักษณ์มากเลยนะฮะ ลายเส้นการ์ตูนนี่แบบ
The darkest place
มัน เท่ดีนะครับผม
might also be the closest to light. We lost our homeland.
กด skip ข้ามไปเลยครับผม เป็นเรื่องราวของ อดีตมาถึงปัจจุบันเนี่ย ลายเส้นการ์ตูนเป็นแบบแนวฝรั่งนะฮะ ภาพสวยๆอย่างนี้เลยนะฮะ ผมชอบลายเส้นการ์ตูนมันแบบมีเอกลักษณ์ดี จะเหมือน Illusion Connect นะครับผมนี่ฮะ รูดตัวละครลงมาแล้วก็มีรูด skill ขวามือนะในการอัพตัวละครด้วยนะฮะ
The enemy used
นี่แล้วก็ลาก skill heal เข้าไป สวยไหม ก็ปกป้องฐานเรานะฮะไม่ให้ฐานเราโดนโจมตีนะผมก็ จะมีเปิดกระชาเลยครับผม เปิดกระชานู่นนี่นั่น อันนี้ก็เป็นตัวละครแจกนะเซย่า วิสาจกับแม่มดเนาะ สาย damage นะครับส skill ก็ตามนี้เลยนะเดี๋ยวค่อยแปลแล้วกัน <laughs> อัดคลิปก่อนแล้วกันนะผม อันนี้คือแจกมาแบบบึ้มๆเลยนะ
May you sleep.
อัพไปแล้วก็ ปลดล็อก skill นะครับผม เลเวล 10แล้วก็ ออกไปข้างนอก
Go to the
แล้วก็ไปประจนด่าน2นะครับผม นี่นะ ก็เอานี้เข้าทีมนะครับผม แล้วก็จัดทีม line up ก็จะมีนี่ตามนี้เลยครับแสงมืดเนี่ยดิน น้ำลมไฟนะประมาณนี้ ทำไมนี่แปลกๆวะ อันนี้แทนธาตุน้ำแล้วกันนะก็จะเป็นเผ่ามนุษย์เนี่ยชนะเผ่ามืดมืดชนะปีศาจปีศาจชนะเผ่าเอลนะประมาณนี้ ก็ตามนี้ฮะ ใครเบื่อเกมไหนก็มาลองเกมนี้ได้ครับเพราะว่า ลายเส้นการ์ตูนตัวละครนี่น่ารักดี มาถึงแล้วก็ใช้แท้งเหมือนเดิมครับยืน ตันไอ้ตัวนี้นะฮะ รอมานาขึ้น ลงมานะฮะ ต่อมาตัวนี้ปุ๊บก็เอาลงมาเหมือนเดิมนะฮะ โคตรแรงนะผม เดี๋ยวผมหาดูเกจ คือมันไม่มีเกจว่าจะให้ลงเท่าไหร่ยังไงนะคือถึงเวลาปุ๊บมันดึงลงได้มันก็ดึงลงเองเลย เนี่ยคือนะ เนี่ยมาถึงก็ดึงเลย อันนี้ก็หมุนรอ เห็นไหมดึงได้แล้วดึงปึ๊บ นี่ก็ดึงไปนะผม โคตรแรงอ่ะตัวเนี้ย <laughs> เนี่ยแต่ไม่รู้ว่าถ้าตายแล้วจะดึงได้ต่อหรือเปล่านะ ฮิวไปนะผม ไง น่าสนใจมาก เพลินๆดีนะครับผม แล้วก็ ผ่านเรื่อยๆมันก็จะมีดาวให้เก็บด้วยเนาะ จะได้ของรางวัล เหมือนเดิมครับแท้งยืนหน้าเหมือนเดิม อันนี้ก็อยู่แถวหลัง คอยซับเนี่ย อันนี้ก็ลง ใน damage เฮ้ย ศัตรูแอบไปด้านหลังแล้วได้ด้วย 1-6 ถึงจะ auto กับคูณ2ได้ครับผม เล่นไปเรื่อยๆก่อน เจอแล้วครับบอสด่าน5โอ้ตัวละครมันน่าสนใจดี เท่ไปอีกแบบนะครับผม อย่างกับเทพนิยายต่างๆนะ อ๋อนี่ auto แล้วเหรอ ยังครับยัง
I am the existence that is more
เฮ้ยทำไมเอาตัวละครเหมือนบอสมันมาใช้ได้วะ <laughs> โอเคไม่ยากครับด่านนี้ แถมเอาตัวละครที่ฝั่งบอสมาใช้ได้ด้วยนะ
I came from the abyss.
อ้าวอย่าบอกมาเป็นของเราเนี่ยของแท้มี4 skill ได้มาฟรีครับตัวนี้ต่อไปด่าน6นี่ตัวม่วงตัวม่วงโอ้โหนี่ตัวม่วงครับของฟรีนะฮะ โอเค ใครเคยเล่น Illusion Connect กับผมมาก็จะรู้แหละเล่นง่ายๆ
I came from the abyss. I came from the abyss. I see the shadow of darkness in your heart. I see the shadow of darkness in your
แล้วก็1 2 3 4ไม่เป็นไรมีอยู่4ตัวนะผมอันนี้ก็จบด่าน6ก็จะสามารถกดคูณ2ได้ จบไหม นี่ไงได้แล้ว auto นะครับคูณ2ไม่ต้องจบครับถึงด่าน 1-6 ก็ใส่ได้เลย
I came from the abyss.
จะง่ายขึ้นแล้ว นะจะเร็วขึ้นแล้วหรือว่าถ้าเล่นเองก็ได้ครับจะวางแผนของเองก็ได้นะไม่ว่า นี่ต่อไปก็ด่านต่อไปเลยนะเพื่อความรวดเร็ว
I see the shadow of darkness in your heart.
ไปเยี่ยง เดี๋ยวรอดูว่าเปิดกระชาได้ตอนไหนนะผมจะรีบผ่านด่านเยอะๆเลย เพื่อให้ระบบมันเปิดนะฮะ อยากดูว่ามีเทพตัวอื่นหรือเปล่า ตัวม่วงเราก็ไม่ใช่ย่อยนะเนี่ย โอ้ด่านนี้หนามาก เนี่ยฝากกดไลค์กด subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะจะได้ไม่พลาดข่าวสารเกมต่างๆก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนไปด้วยนะลงคลิปทุกวันนะ เกมใหม่ๆมาเรื่อยๆนะ ตะกี้ถ้าตายแล้วก็ตายเลยครับผม
The night
ถ้าเดี้ยงแล้วเดี้ยงเลยครับเห็นไหมตะกี้แวบๆ
Ocean.
แทงตายเร็วมากไม่ทันได้ฮิวเลย ไปด่าน10นะครับผม มันไม่สอนผมก็ไปต่อเรื่อยๆจนถึงด่าน15ลายเส้นแปลกๆ
The night
ไม่ฐานทัพน่าจะทำให้เท่ๆหน่อยเนาะเป็นตัวเราก็ได้วิบอสตัวใหญ่ครับผม
Ever watching.
เอาแล้วเอาแล้วสงสัยต้องกด skill เองนะครับผม เฮ้ย skill ต้องดึงเองครับผมเนี่ย เดี๋ยวรอตัวก็แจ่มๆก่อนนะน่าจะเป็นตัวสูงสุดน่าจะเป็นสีม่วง เอาเลยครับผมมีระบบเปิดแล้ว หน้าเมืองหลักนะอันนี้ กาชาฟรีเปล่า ฟรี10ใบครับ จบด่าน1-10แม่งโคตรเค็มนะครับผมได้มาตัวเดียว ไม่รู้เผ่าอะไรด้วยนะฮะเผ่าคนเผ่ามนุษย์นะฮะ ไม่รู้ว่าเป็นตัวแจกเหมือนกันหมดหรือเปล่านะ นี่มันเปลี่ยนออกเลยฮะแทงเอาแทงนี่เข้ามาแทน ไม่ใช่แทงดิเป็นสายดาบนะฮะ อ๋อมี reset ตัวละครด้วยนี่ไง นี่ re-level นะผม แล้วก็ย่อยตัวละครสีเขียวสีฟ้า แล้วก็รีไซเคิลนะฮะ โอเค อันนี้ craft ตัวละครมาใช้ อันนี้รีไซเคิลนะฮะอันนี้รีตัวละคร โอ้ สุดยอดเลยสังเกต นี่ไง แล้วก็มาอัพตัวนี้นะ
Alicia, former member of the Valkyrie team.
ไอตัวนี้ก็เท่อีกแบบนึง
Is there an enemy?
แต่ตัวมันแปลกๆนะ
Don't be polite. Can't handle the enemy?
ไหนๆก็เอาเป็นตัวแท้งไปเลยครับผม
Alicia, former member of the Valkyrie
โอ้เงินหมดเนี่ยเงินหมดโอ้ตัวตายแล้วเนี่ย เงินหมดฟรี แล้วก็อันนี้ฟรี ให้ฟรีนะครับผม นี่อัปเกรดเป็น20พอนะแล้วก็ เอาตัวนี้เป็น ตัว damage 20โอ้ไม่พอครับหัวใจ
I came from the abyss.
อ่ะลุยไปก่อนนะครับผม รอให้จบ15เลย ทีนี้ทีมผมจะมีม่วง2ตัวแล้ว นี่กลางโล่ครับแน่นๆเลย น่าจะยืนได้นานนะครับตัวนี้
Than you can ever imagine.
แล้วน่าจะได้ทุกคนด้วยทุกไอดีด้วยนะดูทรง ถ้าไม่ได้เหมือนผมก็ ไม่น่าใช่นะ เพราะมันเปลี่ยนตำแหน่งแทนกันเลยอะ เดี๋ยวค่อยหาตัวละครเพิ่มนะ
The shadow of darkness in your heart.
โอ้โหตัวโล่แม่งโคตรหนาดูดิ ยืนตันสบายเลย ชิวนะจบได้แน่ด่าน15บรรยากาศเกมก็ประมาณนี้ครับผมยังไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลง ยังป้องกันแท่นอันนี้อยู่ตลอดเวลานะ ก็น่าจะเป็นเกมกลางๆนะเล่นง่ายๆนะ อันนี้ด่าน14ครับเดี๋ยวอีกด่านหนึ่งน่าจะ15แล้ว
More evil than you can ever imagine.
ก็ใช้ damage ตัวแม่มดนี้บ่อยมากไก่เวทสีฟ้านะ นี่ครับเจอยัง เจอแล้วครับผม ถึง
Guardians started to
มีเรื่องราวในด่าน15นะ เจ้าชายกบกับมนุษย์เขียดอ๋อไม่ใช่นะ สู้กับเหล่าบรรดาปีศาจนี่ไงโอ้โหในฝั่งตรงข้าม บอสมันเป็นธาตุ แดงๆนะ บอส โอโรชิ โอ้โหมันยังไงมีหลายหัวด้วย ต้องให้แทงไปตันไว้นะผม แล้วรอจังหวะเอาฮิวเสริมโอ้โหโคตรง่ายเนี่ย ก็เป็นเกมที่เล่นเพลินๆภาพ สวยนะฮะเล่นง่ายๆ เอ้ยได้อะไรมาอีกนะอ๋อนี่จะเป็นเหมือนท่าไม่ตายเพิ่มมานะ ให้เล่นตาม quest นี่เหลืออะไรเหลืออะไรนะฮะ มันบอกให้ไป stage ที่20นะไป น่าจะถึงไวอยู่นะ คูณ3มีไหมไม่มีมีแต่คูณ2มีแท้งตัวนี้แล้วน่าจะถึงได้นะ นี่แล้วก็ตัวแจกมาโจมตีหมูด้วยนะ ไปครับเล่นก่อนเล่นก่อน น่าจะมีกล่องไอเดนนะผมว่าดูทรงแล้ว
See the shadow of darkness in your heart.
แต่ว่าคูณ2เกมนี้ก็ไวไม่ใช่ย่อยนะ ดูดิแท้งเลือดผมไม่ลดเลยว่ะแปลกว่ะ อย่างนี้เขายังชั่วหน่อยนะ แล้วก็หาเผ่าเดียวกันสักหน่อยนะ ว่ามันมีบัฟเผ่าอยู่นะเนี่ย
Is more beautiful than you could ever imagine.
เห็นไหม 2 3มันบอกอยู่นะ ตามนี้นะ เดี๋ยวเราค่อยตัวละครมาใหม่เราค่อยเปลี่ยนนะเพราะว่าตอนนี้มันยัง เป็นช่วงเริ่มต้นอยู่เนาะ พอมีบัฟเผ่าเราค่อยจัดนี่กล่องไอเดนเห็นแล้วขวามือนะ นี่กล่องไอเดน ด่าน19ก็ไม่น่าจะยากนะฮะ โอ้โหเจอมังกร
The shadow of darkness in your heart.
ดูแท้งผมนะรับตันหมดเลย5ตัว4ตัว ไอตัวนี้ฮิวนะเดี๋ยวเอาตัวใหม่มาแทนไอตัวแม่มด สีฟ้า มาแล้วบอส
The shadow of darkness in your heart.
ก็ยังไม่ยากครับไปได้เรื่อยๆ ไอตัวนี้ตัวแจกโคตรแจ่มเลย มันไม่ใช่แท้งนะมันเป็นสาย damage นะเป็นรูปดาบนะ แต่ผมไม่แน่ใจว่าเกมนี้รูปดาบเป็นแท้งหรือเปล่า จบแล้วมีอะไรอีกไหม นี่ไง ระบบ Inner Spear อะไรสักอย่างเปิดนะนี่ Infinite Spear อ้าวหอคอยนะผม ที่ยังแจมนะฮะมีหอคอยด้วย เปิดไวจัดเนี่ย
I see the shadow of darkness in your heart.
หอคอยน่าจะเป็นแหล่งหาพวกหินอัพขั้นแน่ๆเลยนะ งานดีเลย
I see the shadow of darkness in your heart.
อยู่ที่ว่าเราจะเปิดได้กระชาตัวไหนนะยิ่งได้ตัวเทพยิ่งเจ๋งเลย เดี๋ยวพอก่อนหอคอยนะ อะไรวะเนี่ย อ้าว โหแจกตัว5ดาวเหรอ ของรางวัล
You have
นี่ไง แจกตัวนี้อีก5ดาว อาวุธด้วยนะครับ สวยเลย
Wow! Is there an enemy attack? Let me disperse them.
อ๋อ นี่ใส่อาวุธนะครับผม
Wearing successfully.
โอเคนะฮะ
Let's try equipment enhancement.
แล้วก็ตีบวกอาวุธตั้งแต่สีเขียวได้เลย อ๋อ แล้วก็เดี๋ยวดูตัวใหม่ดิ ตัวใหม่น่าจะเอามาแทนตัวนี้เลย เอ๊ะ ตัวนี้ สีส้ม
Light of the abyss, hunt with me.
อ้าว reset ไม่ได้เหรอ ก็ reset ตรงนี้นี่หว่า เดี๋ยวผมจำไม่ได้ reset ตรงนี้ ปึ๊บ แล้วก็เลือกตัว เฮ้ย ถูกต้องแล้วนี่ ก็รีไปนะฮะ แล้วก็มาอัพมังกร โอ้โห จุดแดงๆข้างบนเพียบเลยครับผม มารับได้เลยเพียบเลย VP มีแจกฟรีด้วยหรือเปล่าไม่แน่ใจนะ เมลนะฮะ ดูเมลก่อน โอ้โหเมลแจกน้อยมาก 14 วันแจกอะไรครับผม โอ้โหเพียบเลยนะฮะ นี่ฮะแจกตัวละครเยอะไปหมดนะฮะ ของเพียบเลย อันนี้ก็โอ้โหกิจกรรมหอคอยนู่นนี่นั่นนะฮะเพียบ ต้องลองมาเล่นดูนะฮะ ของแจกเยอะมาก ฟรีเปล่า อันนี้ฟรีนะฮะ ได้ดาบฟ้ามาฟรี1อัน Super Gift Event ตัวนี้เท่เหมือนนาครอสเลยใน RV อันนี้เติมนะเป็น part limited อันนี้กิจกรรมนะผม เดี๋ยวไอ้ที่เปิดกระชามันใช้อะไรเปิดนะฮะ ใช้ทองเปิดสีส้มเลยอันนี้ แล้วก็ตั๋วธรรมดา ต้องเล่นไปเรื่อยๆครับผมอ่ะ เดี๋ยวเอาตัวใหม่ที่มันแจกลงก่อนนะครับ นี่ใส่ลงไปสายธนู อันนี้สายดาบ เดี๋ยวลงได้แค่นี้ก่อนนะฮะ ก็โหมันลงได้เยอะนะฮะ เดี๋ยวช้าๆก่อนมันทำอะไรได้บ้างนะฮะ
I see the shadow of darkness in your heart.
โอ้โหตัว5 ดาวใหม่ มังกรยิงแถวหลังนะฮะ ก็แปลกแหวกแนวดีครับผม
I see the shadow of darkness in your heart.
นี่แทง2หลัง2นะฮะ
Can't handle the enemy? Won't be polite.
ก็ประมาณนี้แล้วกันนะเดี๋ยวคลิปจะยาวเกินไปก็มาลองเล่นดูได้นะภาพสวยๆแบบนี้ก็ไม่ควรพลาดเจอกันใหม่คลิปหน้าคลิปนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับผม